เอา กินอีกแล้ว กินอีกแล้วครับ กินแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว ตอนนี้แหละครับตอนแล้วตอนแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับคันโกอีกแล้วครับเอา ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับผมนะครับเยา Fishing Channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หมายตกปลากดนะครับผมวันนี้มาล่าปลากดเนาะนะครับผม กะ หลายวันเติมแล้วนะครับที่ผมยังไม่ได้เข้ามาหมายอีกนี่อีกนะครับผมกะวันนี้จะมีโอกาสนะครับผมเข้ามา หมายนะครับผมน้ำก็จะลดลงนิดนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะเขาดีอยู่นะครับคิดว่านะครับแต่ว่าสิแม่นตามความคิดบอนะครับผม เนาะนะครับผม วันนี้ก็นะครับผม เหยื่อนะครับผมของ สังทองนะครับผมเหยื่อตกปลากดอุบลราชธานีนะครับผม นะครับ เพิ่นได้ส่งให้มาสนับสนุนช่อง นะครับผมสนับสนุนช่อง YouTube เล็กๆนะครับแฟนเพจเล็กๆนะครับผมเนาะนะครับก็ขอบคุณเพิ่นได้หลายนะครับผม เพื่อมีผู้ใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับผม 0638756638 นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมสิทิม Facebook เพิ่นไว้ให้นะครับเนาะทางด้านนี้นะครับ Facebook ของเพิ่นนะครับเพื่อมีผู้ใดสนใจนะครับ หน้าตานะครับ กระปุกนี่ก็บ่เป็นตาเอาไปตกดอกครับผมเนาะมันงามแห้งนะครับ <laughs> กระปุกของเพิ่นเฮ็ดจิ้มลิ่มแห้งนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จักสิได้ตกคือบ่นะครับ บ่แม่นปลากระป๋องพี่น้อง <laughs> นะครับผม เหมือนกับปลากระป๋องเลยนะครับผม น่าจะมีวันเดือนปีเกิดนำเนาะนะครับ <laughs> นี่นะครับผมเดี๋ยวสำรวจเหยื่อเพิ่นมึงครับสิเป็นแนวไหน แกะก่อนเด้อครับเด้อ ปั๊บ บ้านปลากระป๋องพี่น้องนะครับ มาตรฐานครับเหยื่อนี่มาตรฐานแท้ๆนะครับผม นะครับเหยื่อของ ค่ายสังทองก็จะนะครับสี สวยๆนะครับ กิน เนี่ยนี่ป้ากินดีแท้ๆครับผม นะครับ จะได้กะ ว่าเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตกกันเลยนะครับเนาะกับไม้นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไม้ก่อนครับไม้เก่านั่นแหละแต่ว่าจะอยู่คนละฝั่งนะครับ นะครับผมบรรยากาศหมายนะครับมื้อนี้ก็จะเล่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะนั่งเล่นอยู่นี่นะครับผมก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเล่นอยู่ใกล้ๆนะครับผม น้ำแห้งๆนี่แหละนะครับผม ผมเป็นคนชอบตกปลาน้ำแรงนะครับ นะครับบรรยากาศหมายของเขา แต่ก่อนเคยนั่งอยู่ฝั่งพุ่นนะครับผมเนาะ ลองมานั่งฝั่งนี้เบิ้งนะครับผมสิเป็นจะไดนะครับ กะ ติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ตามกันเบิ้งนะครับสิเป็นจะไดนะครับผม ต่อแล้วครับ เรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับผม มันหมานครับมันหมาน ครับผม ตามกันต่อนะครับตามกันต่อ ครับ กินแล้วครับกินแล้วเนี่ยวัดบ่ท่านครับวัดบ่ท่าน วัดบ่ท่านครับเมื่อกี้ เดิน เอา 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 มาแล้วครับมาแล้วครับ มันหมานครับมันหมานครับผมมันหมาน ครับตามกันต่อครับตามกันต่อครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง เอา อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 ครับผม ใส่สวยๆครับใส่สวยๆครับผม นะครับถือใส่ไงครับว่าหันนี่นะครับ เบิ่งกันต่อครับผม จะเป็นจะได ตกปลากดต้องตกน้ำแรงๆ เอา กินอีกแล้ว กินอีกแล้วครับ กินแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว นี่ครับผมเป็นไดครับเป็นได นะครับไซส์สวยๆครับผมไซส์สวยๆ นะครับวันนี้ก็จะเห็นเป็นภาพแนวนี้นะครับเด้อเพราะว่าผมมีมองตั้งกล้องนะครับผม ก็ลำบากเนี่ยจักหน่อยนึงนะครับในการถ่ายทำนะครับผม แต่ถือว่ามีโตอยู่เนาะนะครับผมเหยื่อของเพิ่นนะครับเหยื่อสังทองนะครับผม ตอนนี้แหละครับตอนแล้วตอนแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับขั้นโกงอีกแล้วครับ ไป อู้ อันขั้นโกงมันเป็นหยังนะครับแต่กลัวใหญ่ <laughs> ครับหมานี่แล้วครับผม นะครับเบิ่งกันต่อครับผม ชมกันต่อนะครับชมกันต่อ จะเป็นจะไหน ต่ออีกแล้วครับพี่น้องต่ออีกแล้ว น่าจะเป็นป้าหน่อยครับตอนแงกๆแบบนี้ ตอนแล้วก็นี้ครับ เดี๋ยวไปใส่ระบาด โอ้ อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง หลูดครับหลูดโอ้ นะครับหลูดนะครับพี่น้องหลูดครับ <laughs> ครับผม เอาไม่เบิ้ง ตอนแล้วครับตอนแล้ว ตอดแล้วครับ อยู่บ่ อยู่บ่ เอ้ย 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 นี่ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มันหมานครับ มันหมาน ไปครับผม นำกันต่อครับ นำกันต่อ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว เอ้ย โอ้ อยู่บ่ หดแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย เออ นี่ครับ ใส่สวยๆครับผม มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว ไป ชมกันต่อครับ ชมกันต่อ โอ้ วัดบ่ทันครับ วัดบ่ทัน เอ้า บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับ <laughs> บ่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ <laughs> ไปครับ ตามกันต่อครับผม ว่าหันหลุดนะครับ โดน โดนบ่ โอ้ย บ่ติดครับ บ่ติดครับผม <laughs> เดิน อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ เอ้ย หดแล้ว โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน ครับผม มองตั้งกล้องลำบากแฮงนะครับ นี่ครับผม <laughs> ครับ จะได้กระตามกันต่อนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับผม เพื่อได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม จะได้กันลุยกันต่อครับผม ปลาเข้าแล้วครับ ปลาเข้าแล้วครับผม ตามกันต่อครับ ตามกันต่อ นะครับ มองตั้งกล้องอาจจะลำบากแน่จักหน่อยนะครับ ลุ้นไปนำกันคือเก่าครับ เบิ่งคันไปนำกันคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อยากตกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ตอดแล้วครับ เอ้า อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง โอ้ เอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาแล้วครับ มันหมานครับ มันหมาน ครับ เบิ่งกันต่อเด้อนะครับผม เอาอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ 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 โอ้ย แล่นเข้าน้ำไหล โอ้ย นะครับ ปลากดมันแฮงๆนะครับ แล่นเข้าน้ำไหลแฮงๆเลยนะครับผม <laughs> หมานแล้วครับ หมานแล้วครับผม มาครับผม เบิ่งกันต่ออีก เดิน ถืกบ่ อยู่บ่ อยู่บ่ เอ้า เอ้ย อุ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ คักคักคัก ไปครับ ลุยกันต่อครับผม อุ้ย เดิน บ่ติดครับ บ่ติด บ่ติดครับ บ่ติด บ่ติดครับ บ่ติด เหยื่อเบิดครับ เหยื่อเบิด เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ใหม่ก่อนครับ ปลากำลังเข้านะครับ ปลากำลังเข้า แล้วก็น้ำมันกำลังได้พอดีนะครับผม น้ำมันลดนิดนึงนะครับ หลังจากน้ำขึ้นน้ำก็ลดนิดนึง มันก็ได้ถือว่าปลามันก็จะมาร่วมนะครับผม ผมจะมาตกแบบจังซี่นะครับ กะว่าน้ำขึ้นให้น้ำมันลดลงจักนิดนึงนะครับ เฮาก็ตก ปลาจะเข้าดีนะครับ เบิ่งกันต่อครับ เบิ่งกันต่อ อันนะครับ หม่องที่ผมนั่งนะครับผม <laughs> นะครับ กลับมาเฮ็ดเบ็ดใหม่นะครับ เมื่อกี้นะครับผม นะครับ ตัวเบ็ดมันล้านะครับ มันล้านะครับ ผมก็เลยมายักใหม่นะครับ ก็จะเป็นยักแบบเป็นสองหมากจังซี่นะครับ บนล่างเนาะ ก็ลืมบอกไว้ในคลิปนะครับ ผมก็เบิ่งเอานะครับ ก็จะยักข้างล่างก่อน แล้วก็มายักข้างบนนะครับเด้อ มัดข้างล่างแล้ว เฮาก็มามัดข้างบนนะครับผม นี่นะครับ เกี่ยวเหยื่อ เฮาก็เกี่ยวเหยื่อข้างบนนะครับ เหยื่อมันก็สิไหลลงมาข้างล่างนะครับ ปลามันก็สิติดเบ็ดล่างนะครับผมเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับผม ไปเบิ่งกันต่อ เบิ่งกันต่อ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ อยู่บ่ บ่อยู่อีกครับ โอ้ย บ่อยู่ครับ บ่อยู่ <laughs> โอ้ วัดบ่ทันครับ วัดบ่ทัน ต่อแล้วครับ อยู่บ่ อยู่บ่ เอ้ย เอ้ย เอา เอ้ย เอ้ย โอ้ย ถืกหญ้าครับ ถืกหญ้า โอ้ย โอ้ย ครับผมกะเซาเข้านะครับเนาะ ปลากินแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม เหยื่อสังทองนะครับผม เผื่อมีน้าๆท่านใดนะครับ สนใจเนาะนะครับ เผื่อมีน้าๆท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับผมทางเฟซบุ๊กนะครับผม ที่ผมให้ไว้นะครับ อยู่หน้าคลิปนะครับเนาะ นะครับ กลับไปเบิ่งผลงานกันครับผม นี่ครับผมผลงานเนาะนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม สุดยอดครับ สุดยอดนะครับผม ครับ กะใช้เวลาบ่หลายนะครับ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ถือว่ามีตัวนะครับผม กะใช้ได้อยู่นะครับผม ฝากไว้นำแน่นะครับผม เหยื่อสังทองนะครับผมเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ น้องเยาว์สิพาไปไส ตกปลาหรือตกหยังแล้วแต่นะครับผม ถ้าเบิ่งคลิปหน้าสิพาไปไสนะครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์น้องเยาว์นำแน่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เยาว์ fishing นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ